สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นะคะ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้ว add ด้านบนได้เลยนะคะ add ด้านบนได้เลย เพราะจะมีแนวทางดีๆ จะได้เอาไว้ซื้อลอตเตอรี่หวยรัฐบาลได้ เพราะว่าแก้วลงไว้ในช่องเรียบร้อยแล้วก็ส่งในกลุ่มเรียบร้อย แถมในกลุ่มเนี่ยยังมีเคล็ดลับเสริมดวง เคล็ดลับว่าคนเกิดวันไหนต้องทำบุญอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ ลองไปติดตามกันดู แต่ในวันนี้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชครายวันตั้งใจฟังให้ดี วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับผลรวมเบอร์มือถือของตัวเอง วันนี้ผลรวมเบอร์มือถือของตัวเองจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ วันจันทร์และวันศุกร์2วันเลยนะคะ จันทร์กับศุกร์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทมิตรสหายคนใกล้ตัว อย่าบอกนะว่าไม่มีเพื่อนสนิท ถ้าไม่มีเพื่อนสนิทคุณรู้สึกสนิทกับใครที่สุด คุณซื้อเลขเขาหรือเธอคนนั้นนะคะสำหรับวันจันทร์และวันศุกร์ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนค่ะ ย้ำที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนนะคะ ลองซื้อดูวันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากตรงนั้นค่ะ วันพุธนะ ย้ำวันพุธให้ซื้อเลขรหัส ATM นะคะ แต่ในกรณีที่ไม่มีบัตร ATM ก็รหัสกดเงินในแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ แล้วก็วันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชค ให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ และที่ผ่านเมื่อกี้บอกไปแล้วนะวันจันทร์กับศุกร์พูดด้วยกันอะแล้วก็มาวันเสาร์ ในวันเสาร์นะคะ ในวันนี้ให้ซื้อเลขคนที่กำลัง in love ง่ายเลยซื้อเลขความรักคนรักได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่ in love คุณรู้สึกรักกับใครผูกพันกับใครที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญใครอยากจะถูกหวย อย่าลืมนะคะ เข้ามาในกลุ่มนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าถูกหวยแล้ว อย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อส่งบุญต่อคุณจะได้เฮงอย่างต่อเนื่องค่ะบ๊ายบายค่ะ